นี่ เอาหงายได้ไหม เป็นยังไง หืม อืม เป็นยังไงลูก เอาพยายามเอาพยายาม เอาตูดกระดกแล้วตูดกระดก เอาตูดใหญ่เว้นตูดใหญ่ดูตูดดิ นี่นี่ ได้ไหมเอาเอาได้ไหม เอาได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมลูก ได้ไหมลูก เอ้ย ได้ยังไม่ได้พักเหนื่อยก่อนเนาะ พักเหนื่อยก่อนเนาะครับ พักเหนื่อยแล้วครับ อืม พักเหนื่อยใช่ไหม แงะ แงะ แงะเอาออกเลยเอามือออกเลยครับ เอามือออกเลยครับเว้นครับแงะครับ แงะครับเอามือออกครับ เอามือออกครับ ไม่เอาครับนี่รู้ตัวใช่ไหมเจ้าเล่ห์นะ เจ้าเล่ห์นะลูกอ่ะ อืม